สวัสดีค่ะ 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 สวัสดี สวัสดีค่ะ และสวัสดีท่านผู้ชม ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ท่านที่อยู่ต่างประเทศนะคะ นี่เป็น MALI TAROT เป็นดวงของราศีมิถุน มิถุนก็คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคม เป็นดวงเรื่องของงานความรักและสุขภาพ ก็ท่านผู้ชมหลายๆท่านที่มองเห็น MALI TAROT อยู่ตอนนี้ เข้ามารับชมได้เลย พลังงานของราศีมิถุน เป็น Strength ค่ะ มิถุน มิถุนจ๊ะ คุณคือผู้ชนะ Strength ไม่ว่าคุณจะทำการสิ่งใด ในเดือนเมษาปี หกห้า นี้ คุณจะเป็นผู้ชนะ คุณจะก้าวกระโดด เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันมีสิบเหรียญประกบ มีสามถ้วยประกบ ประกบขนาดนี้ ปังไม่ไหวเลย รวยไม่รู้เรื่องเลยนะจ๊ะ รวยไม่รู้เรื่อง ปังไม่รู้เรื่อง โชคชะตา ณ บัดนี้ นาทีนี้ วินาทีนี้ คือชั่วโมงนี้ มิถุนจะเป็นผู้กุมชะตาทั้งหมด คุณอยากให้ชีวิตของคุณเป็นแบบไหน จงทะยานสู่ สิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ นั้นๆได้เลยค่ะ มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ทำในสิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตของคุณก้าวกระโดด ชีวิตของคุณจะมีความเปลี่ยนแปลงราศีมิถุน คุณจะเป็นมหาเศรษฐีในไม่ช้า วาสนาของคุณ สิบเหรียญนี่คือหลักล้านเลยนะ คุณจะมีโอกาสในชีวิต ดวงชะตาของคุณจะไม่มีอุปสรรคเข้ามาขัดขวาง ดวงคุณมันถึงเวลาแล้วที่ราศีมิถุนจะเป็นอีกราศีหนึ่ง ที่จะเติบโต ที่จะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตนเอง ราศีมิถุนในบางท่านมีโอกาสได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้รับตำแหน่ง ทำอะไรคุณก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ ชนะในถ้ามีการแข่งขันอะไม่มีใครทำอะไรคุณได้ คุณจะยืนหนึ่งมาเลย คุณคือผู้ชนะมาเลย คือจะลอยมาเลย โอกาสนั้นอะเนี่ยมันเป็น Justice มันเป็น Three of Wands ไม่สำเร็จตอนนี้จะสำเร็จตอนไหน ไม่รวยตอนนี้แล้วจะรวยตอนไหนจ้าราศีมิถุน มันมาพร้อมกับข่าว จริงๆมันน่าจะมีข่าวมาบ้างแล้ว โอกาสมันมาบ้างแล้ว ทีนี้ในเดือนเมษามันก็เลยเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น เป็นผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันอย่างชัดเจน ดวงชะตานี้ไปอยู่ตรงไหนก็รวย นี่เห็นไหม ไปอยู่ตรงไหนก็รวย ไปอยู่ตรงไหนก็มีแต่ความเจริญงอกงาม ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่ผิดหวัง ดวงคนดี ดวงคุณมีบุญวาสนา ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาคุ้มครอง โอกาสที่คุณจะก้าวกระโดดนะ แล้วก็เฉิดฉาย เขาเรียกว่าเฉิดฉายเนาะ อืม โอกาสที่จะก้าวกระโดดและเฉิดฉายเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องที่ไม่ยากค่ะ สำหรับราศีมิถุน ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยที่โอกาสดีๆมันเข้ามาในชีวิตของหลายๆท่านของราศีมิถุน พลังของคุณนั้นยิ่งใหญ่มาก เป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองสูงมาก เขาเรียกว่าศรัทธาในตนเอง ศรัทธา คือนับถือ นับถือใน ในความสามารถของตนเอง คือคิดว่าเรา เราก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร เราก็สามารถทำได้ เราไม่ได้คิดว่า คือบาง บางท่านเนี่ยยังไม่ได้ลงมือทำ คือจะไม่มีความมั่นใจไง จะรู้สึกว่า อืม เราจะทำได้ไหม อย่างเราเนี่ยมันจะทำได้เหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ บางที บางทีมัน มันก็จริงอยู่นะ มันก็จริงอยู่ตรงที่ว่า บางอย่างที่เราไม่คุ้นเคย บางอย่างที่เรายังไม่ได้ลงมือทำ เราก็อาจจะมีความประหม่า อืม ความประหม่านั้นๆเนี่ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า มันจะเป็นไปได้ไหม อะไรอย่างนี้นะ คือความรู้สึกก่อนที่จะทำ แต่หลังจากที่คุณลงมือทำแล้ว คุณเลือกแล้ว คุณเลือกในสิ่งที่คุณทำแล้ว คุณจะมั่นใจมากขึ้น ความมั่นใจนี้มันจะเกิดจากเซนส์ภายใน มันจะเกิดจากความรู้สึกภายใน อืม ความรู้สึกภายในนี้เวลามันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย คุณจะมีความมั่นใจ คุณจะรู้สึกได้ว่า เนี่ย เนี่ยทางฉัน เนี่ย เนี่ยแหละเวของฉัน ตรงนี้แหละ นี่คือทางของฉัน เวของฉัน นี่คือเวเต็มๆของฉัน นี่คือพรมแดง อะไรอย่างนี้เลยนะ ประมาณแบบเนี่ย พรมแดงของฉัน นั่นแหละ นั่นแหละคือความเฉิดฉาย Three of Cups Two of Cups ด้วยและ Four of Pentacles คุณจะมีรายได้มหาศาล คุณจะได้รับ สิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยคาดฝันมาก่อน สิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยคาดฝันมาก่อนแล้ว คุณสามารถทำให้มันเป็นความจริงได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกินความคาดหมาย คุณจะรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจับต้องได้ คุณจะรักษามันไว้ได้ คุณจะรักษาเกียรติ รักษาตำแหน่ง รักษาความเป็นผู้นำของคุณได้ เขาเรียกว่ารักษาอำนาจไหม จะว่าอำนาจก็ ก็ดูเหมือนจะแบบหลงอำนาจเกินไปไหม ไม่ใช่หลงทางนะ คือเหมือนกับคุณจะรักษาสิ่งที่มันเกิดขึ้นไว้ภายในชีวิตของคุณได้ คุณไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจะหลุดลอยไป อืม คุณอย่าคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะมันอาจจะประเดี๋ยวประดาวไม่นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะอยู่กับติดตัวของคุณไปอีกนาน ความสามารถอันนี้มันจะอยู่กับคุณไปอีกนาน มันอยู่ที่ว่าคุณมองเห็นและคุณให้โอกาสกับตัวคุณไหม จงเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ จงมีศรัทธาในตนเอง ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ทุกอย่างมันมีปาฏิหาริย์เสมอ ปาฏิหาริย์จะเข้าข้าง ปาฏิหาริย์ดีๆเหล่านั้นจะเป็นของคุณ ราศีมิถุน Ace of Cups คุณทำทุกอย่างด้วยใจ ราศีมิถุน เอาใจลงเล่นเลยนะ เอาใจลงเล่นในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ทุ่มด้วยใจ เขาเรียกว่าทุ่มด้วยใจ ไม่ได้ทุ่มแบบสุ่มสี่สุ่มห้า คุณใช้มันสมอง ใช้มันสมองและความรักลงมือทำค่ะ อ้าว งานนี้ไม่ได้มาเล่นๆแล้วนะ ราศีมิถุน Nine of Cups อย่างที่บอก เราไม่ได้เห็นแก่ตัวค่ะ แต่เรากำลังทำทุกอย่างให้ตัวเราเองก้าวหน้าค่ะ คนเรานะ ถ้าอยากดูแลผู้อื่นได้ดี เราจะต้องดูแลตนเองเราได้ดีด้วย แล้วเราถึงจะดูแลผู้คนรอบข้างบริวารเราได้ดีด้วย คือถ้าเราเป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้เลย แม้แต่ตัวเราเองเรายังทำให้ดีไม่ได้เลยอะ แล้วเราจะดูแลคนอื่นได้อย่างไร เราจะทำให้คนอื่นมีความสุขได้อย่างไรในเมื่อเราเองยังทำอะไรได้ไม่ดีเลย ทุกอย่างเราไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่มันต้องเริ่มจากตัวเรา ถ้าตัวเราประสบความสำเร็จ นั่นหมายถึงคนรอบข้างเราก็ประสบความสำเร็จ คือเราสามารถช่วยเหลือเขาทุกคนได้ ช่วยเหลือนี่หมายถึงคนที่อยู่ในความดูแลของเรา ในบางท่านเราอาจจะเป็นเสาเอกของบ้าน เสาหลักเลย เสาเอกเสาหลัก อืม แล้วเราสามารถทำให้ครอบครัวของเรา แฟมิลี่ของเรา ผู้คนทั้งหลายที่เราจะต้องดูแล ทำให้เขามีความสุขได้ ทำให้เขามีทุกอย่างได้ เขาจะรักและศรัทธาแล้วก็เชื่อถือนะ เชื่อมั่นในตัวเราด้วย นั่นคือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับราศีมิถุน นะคะ ความสามารถเนี่ย มันเป็นเรื่องของเฉพาะตัวบุคคล เราอาจจะไม่เก่งเหมือนคนที่คนอื่นเก่ง แต่เราอาจจะเก่งในแบบที่เราไม่เหมือนใคร เพราะคนเราไม่สามารถที่จะเกิดมาเป็นบล็อกเดียวกันได้ เราไม่สามารถที่จะเกิดมาแล้วเราจะต้องเป็นแบบคนอื่น เราเป็นแบบของตัวเราค่ะ แล้วเราก็เก่งในแบบของตัวเรา แล้วเราก็มีความสามารถที่จะร่ำรวย เราสามารถที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้ในแบบฉบับของตัวเราเอง ราศีมิถุน โอกาสมันเป็นของคุณ คุณคือผู้ชนะ ไพ่เปิดมาวันนี้ดีมากค่ะสำหรับราศีมิถุน โอกาสเนี้ยคือมันมาเต็มๆ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดมันหมายถึงอนาคตที่ดีที่สุดของคุณด้วย เราอย่าคิดว่าอยู่ในสิ่งที่เราแย่นะ ถ้าเราคิดว่าเราแย่ตลอดเวลา อนาคตเราก็แย่นะ แย่ แย่ตรงที่แค่ความคิดเราก็แย่แล้วอะ เราจะต้องคิดว่าเราเก่ง เราคิดว่าเราจะต้อง เราทำได้ แต่ไม่ใช่ว่าไปเปรียบเทียบคนอื่นจนเสียศูนย์นะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีการก่อร่างสร้างตัว มันจะต้องมีการเริ่ม เริ่มวันละเล็กวันละน้อยจนเติบโต อืม นั่นแหละ สิ่งที่คุณกำลังตั้งใจทำนั่นแหละ มันจะทำให้คุณเป็นผู้ชนะราศีมิถุน วันนี้เราแพ้ แพ้เพื่อจะเป็นผู้ชนะตลอดกาลก็ได้ ใครจะไปรู้ เราอย่าได้ประมาทในความสามารถของตนเอง ส่วนในเรื่องของความรัก มาพูดถึงเรื่องความรักไหม ความรักเนี่ย คนรักจะเกรงใจคุณ คุณจะเป็นที่หนึ่ง คุณจะเป็นที่รัก Strength Three of Cups และ Ten Pentacles คุณจะเจอเนื้อคู่ที่เขาจะตามใจคุณทุกอย่างค่ะ คุณจะเจอคู่ที่เขารักในความเป็นตัวของตัวเองของคุณ ไม่ใช่เป็นตัวของตัวเองจน จนไม่มองเห็นใครเลย ไม่เห็นหัวใครเลย อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะ เขาจะรักในความที่คุณเป็นธรรมชาติ คุณเป็นแบบที่คุณเป็น คุณไม่ต้องปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเลย สำหรับคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณนะเนี่ยสองถ้วย คุณไม่ต้องปรับเปลี่ยนหรือคุณไม่ต้องพยายามเลยอะ คุณเป็นในแบบที่คุณเป็น เป็นธรรมชาติ อาจจะเป็นด้วยที่ว่าเป็นคน มีมีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความเป็นกันเอง เป็นคนร่าเริงสดใส เนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่พูดมาเนี่ย ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรเลยค่ะ คนที่เป็นคู่ของคุณเขาจะ ยอมรับ ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น เขาจะยอมรับในครอบครัวของคุณ หน้าที่การงานของคุณ ความสดใสที่คุณมี ความมั่นใจที่คุณมี ความขยันทำมาหากิน โดยไม่ต้องไปปรุงแต่งกับคนที่ พยายามอยากให้เราเป็นในแบบที่เขาอยากให้เราเป็น เคยไหม เคยคบกับคนที่ เราเป็นสีดำ เขาอยากให้เป็น อ่ะ อ่ะ ไม่ต้องสีดำ เขา เราเป็นสีฟ้า อ่ะ เราเป็นสีฟ้า อืม เราเป็นสีฟ้าแล้วเขาอยากให้เราเป็นสีแดงอะ มันจะเป็นไปได้ยังไง พบกันคนละครึ่งทางก็ไม่ได้ คือไม่ได้ ยังไงเธอจะต้องเป็นสีแดง แต่เราเป็นสีฟ้า เออ นั่นแหละ ทำอะไรก็ผิดไปหมด สำหรับคนที่ไม่ใช่อะนะ สำหรับ สำหรับ ใครก็ตามนะ ที่เจอความรักที่ ที่มันเป็น toxic อะ ประมาณแบบ จะต้องพยายามเป็นในสิ่งที่เขาอยากให้เป็นอะ คือ คือ มัน มัน มันเรียกว่าความเห็นแก่ตัวไหม มันเรียกว่ามัน มัน มันไม่ใช่อ่ะ นั่นแหละ ถ้าเราพยายามมากเกินไปจนเราขาดความเป็นตัวของตัวเองอะ อันนี้อันตรายนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์งอนแง่น และพัง แต่ถ้าคนเรา ในแบบที่เป็นคู่แท้เนี่ย เขาจะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น ธรรมชาติที่คุณ แสดงออกมาเลย โดยไม่ต้องพยายาม แค่คุณเป็นคนดีนะ คนที่เขารักเรายังไงเขาก็รัก แค่เป็นคนดีเขาก็โอเคแล้ว ไม่ต้องไปอะไรมาก บางทีนะ คนที่เราไม่ใช่คู่อะ ที่เขาไม่ใช่คู่ของเรานะ อันนี้พูดถึงนะ ทำอะไรมันก็ไม่เข้าตา ทำอะไรมันก็ไม่ถูกใจ อืม ออกมาเถอะ ก้าวออกมาจากสิ่งที่มันเป็น toxic ตรงนั้นนะ อืม ถ้ามันไม่ถูกใจก็ตัดมันออกไปนะ ไม่ถูกใจช่างหัวมัน อะไรประมาณอย่างเงี้ย เออ กลับมาเป็นตัวเรา เนาะ ความดีของคุณน่ะ จะทำให้คุณได้พบเจอกับ คนที่เขามีศีลเสมอกันกับเรา คนที่เขาเห็นค่าของเรา คนที่เขาเห็นค่าของเรา เขาจะมีความสุขในสิ่งที่เราเป็น เวลาเขามองเห็นเรา เขาก็จะ ไม่ว่าช็อตไหนอ่ะ อืม ไม่ว่าวินาทีไหนอ่ะ มันจะถูกใจเขาไปหมดแหละ นะ ก็ในเมื่อความรัก จริงๆมันง่ายแค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรยาก แต่อย่าไปอยู่กับคนที่มันอยู่ยาก อยู่กับคนที่มันไม่ใช่ อยู่กับคนที่มัน มันงี่เง่า อืม มันงี่เง่า มันพยายามเปลี่ยนเราอะ อืม คือไม่ไหวนะ ถ้าพบกันคนละครึ่งทางยังโอเค แต่ให้เปลี่ยนแปลงทั้งชีวิต เปลี่ยนแปลงทั้งความคิดความรู้สึก ทั้งการแต่งตัวทั้งอะไรอย่างเงี้ย เออนะ เลิกเถอะ ไม่ได้ ไม่ได้อยากให้เลิกหรอก แต่เลิกเถอะ <chuckles> ความเห็นส่วนตัว ความเห็นส่วนตัว คือ คือคนเรามันต้องให้เกียรติกันน่ะ นึกออกเปล่า มันต้องให้เกียรติกัน มันจะต้อง มองอย่างน้อยว่า เออนะ ธรรมชาติที่เราเกิดมาแล้วเราเป็นอะ เราเป็นแบบนี้อะ อ่า มัน มัน เธอรับได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ถ้ารับได้ก็โอเคนะ เรา เราสามารถที่จะเป็นคนรักคู่ครอง เราสามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกันได้ อืม แต่ถ้าเราตัดสินใจเราคบคนผิด มันผิดตั้งแต่วินาทีแรก อย่าไปพยายามเลยนะ เหนื่อยเปล่า อันเนี้ยจริงๆ เหนื่อยจริงๆ เฉพาะหน้าที่การงานเรา เราก็แทบจะไม่มีเวลาอยู่แล้ว ยังจะต้องมาเจอคนอะไรประเภททำนองอย่างเงี้ย เหนื่อย เหนื่อยหนักกว่าเดิมนะ ไม่ได้ต้องการเลยไอ้ประเภทอย่างนี้เนี่ย คือแย่ที่สุด อ่ะ แล้วก็ความรักของราศีมิถุน มีโอกาสสละโสดในเดือนเมษาด้วย มันมี justice เกิดขึ้น มันมีความมั่นคงเกิดขึ้น มันมีสิบเหรียญเกิดขึ้น เผลอๆ เขาจะมาขอนะ อืม เขาจะมาขอ จะมีคนรักคู่ครอง จะมีครอบครัว บางที จะได้ของขวัญของแต่งงาน จะได้ จะได้เงินแก้วแหวนเงินทอง จะได้คู่ครองมาพร้อมกับทรัพย์ คู่ครองดีและมีทรัพย์มาก จะเข้ามาเป็นคู่ครองคนรักของราศีมิถุน เรียกได้ว่ามีแฟนรวย มีแฟนฐานะดี มีแฟนที่เป็นคนดี ทำมาหากินเก่ง จะมาเป็นคู่ของราศีมิถุน แล้วก็ราศีมิถุนเนี่ย สเตนมันขึ้น ดวงแฟนเกรงใจ ดวงแฟนไม่กล้าหือ คือเป็นช่วงที่ตามใจทุกอย่าง มิถุนต้องการอะไรแฟนจะตามใจทุกอย่าง ทั้งรักทั้งหวงทั้งหลง หลงไหมหลงนะ ไม่ได้หลงหลงหลงผิดนะ หลงถูกหลงถูกคือเจอแฟนขี้หึง เจอแฟนขี้หึง Four of Pentacles เจอแฟนขี้หึง เจอแฟนที่ ห่วงมาก จะห่วงด้วยว่ามิถุน คือมิถุนส่วนใหญ่เนี่ยต้องยอมรับว่ามีเสน่ห์ คนที่มีดวงชะตาที่เป็นราศีมิถุน ส่วนใหญ่เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนสดใส คนรักคู่ครองจะห่วงมาก คือห่วงกลัวมีใครมาแทรก กลัวมีมือที่สาม ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า อะไรก็ว่ากันไป คือดวงจะได้แฟนขี้หึง เพราะเป็นคนบุคลิกดี เป็นคนร่าเริง เป็นคนสดใสน่าเข้าใกล้ ดังนั้น จึงมีคู่ ขี้หึงขี้หวงมันก็เลยไม่แปลก แบบนั้น อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขากลัวเสียคุณไป กลัวเสียราศีมิถุนไปและ เขาไปเขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะรักษาคุณไว้เผลอๆปุบปับเขาจะขอคุณเป็นคู่ครองของคุณไปเลย เอาจริงอ่ะ อืม จะไม่ปล่อยไว้นานเพราะกลัวคนอื่นมาแย่ง คนอื่นมาแย่งราศีมิถุนไปอ่ะ ดวงเจอคู่ดีมากค่ะ ดวงชะดวงชะตาชีวิตการงานแล้วก็ความรักสดใส สดใสมาก วิ้งวิ้งนะคะ มันจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ราศีมิถุนออร่า ออร่าสว่างสดใส ดวงชะตานี่แจ่มมาก ดวงมีคนคอยช่วยเหลือด้วย ก็เรื่องของสุขภาพ สเตรสนี่ต้องบอกว่าระวังเรื่องของ โรคเกี่ยวกับ สมองความคิด ประมาณแบบไมเกรน ปวดหัว ความเครียด สเตรสนี่อีกมุมหนึ่งเป็นคนซีเรียสนะ เป็นคนจริงจัง บางทีอาจจะใช้ ความคิดความอ่านในเรื่องของการทำงาน หรือมันมีสถานการณ์มีเศรษฐกิจอะไรเข้ามากระทบกระทั่งมีอะไรให้คิด ถ้าเราเครียดๆขึ้นมาแล้วเราไม่ผ่อนคลายเราไม่พักผ่อน มันก็จะเดี้ยง สุขภาพก็จะแย่ ทีนี้มันก็จะรวน ร่างกายเราก็จะ ไม่ได้ รับการพักผ่อน มันก็จะติดโรคนั้นโรคนี้ โดยเฉพาะโรคระบาด อืม รักษาชีวิตเนาะ โดยการพักผ่อนมากๆ อย่าให้ได้เจ็บได้ป่วยกันนะจ๊ะราศีมิถุน นี่ก็จะเป็นดวงของราศีมิถุนในเดือนเมษา ที่ดวงชะตา สดใสมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามขอให้ราศีมิถุนทุกท่านนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ ร่ำรวย เป็นเศรษฐี เป็นผู้นำที่ดี เป็น อ่า ขอให้ธุรกิจการงานเจริญเติบโตก้าวหน้าร่ำรวยนะคะ อย่าได้เจ็บป่วยกันนะคะ ขอบคุณทุกซับ ทุกไลค์ แล้วก็ทุกเมนที่เมตตามอบให้กับ MALI TAROT นะคะ ขอให้ทุกท่านดวงดี เป็นมหาเศรษฐีตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม ร่ำรวย ร่ำรวยนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอให้ร่ำรวยทุกท่านค่ะ ขอบคุณ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ